สวัสดีค่ะ สัตวแพทย์หญิงวัฒวรรณพฤกษนันท์จาก Mars Pet Care นะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับน้องมาริโอค่ะ หลายๆท่านนะคะ คงเคยได้ยินเสียงน้องแมวนะคะทำเสียงกรนครืดครืดครืดนะคะ บางท่านเนี่ยก็บอกว่าเสียงนั้นคล้ายกับเรือกลไฟ บางท่านก็บอกว่าเสียงนั้นคล้ายกับรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่นะคะ จริงๆแล้วเสียงกรนครืดครืดคืออะไรนะคะ เสียงกรนครืดครืดนั้นในภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่าเสียง purring นะคะ โดยน้องแมวจะส่งเสียง purring ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกมีความสุขนะคะ ปลอดภัยแล้วก็สบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ยินน้องแมวกรนเสียงครืดครืดครืดขอให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตอนนั้นน้องเหมียวของเรากำลังมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นน้องมาริโอตอนนี้